อ้าว อันนี้ brachial plexus นะคะ ที่แขนงของ brachial plexus มันจะมีห้าเส้น ที่สำคัญนะคะ A ถ้าเกิดว่าที่มันจิ้มรักแร้มันจะมีสามเส้น
ไอคือรักแร้คือนี่เหรอ
นี่ไม่ใช่รักแร้เหรอเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ
มองไม่ออกอาจารย์
ตายแล้ว รักแร้นะ อืม
ที่สีเหลืองๆ
แร้รัก
เส้นแรก
ใช่ไหมคะ
A ก็คือ axillary nerve
A แล้วก็ M
A ตัวแรกเลย อักษรตามภาษาอังกฤษเลย A อันนี้ axillary M เบอร์เจ็ดสิบเนี่ย ใช่ไหมเบอร์อะไรอ่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนี่ยก็คือ musculocutaneous nerve นะ
L
R คือ radial nerve
Radial เนอะ
radial nerve ดูนะ axillary เนี่ยมันทิ่มเข้าไปนะคะ ใต้ teres minor ทะลุออกมาตรงนี้ ใต้ teres minor เห็นปะ
อ๋อ
เส้นนี้มาตรงข้ออ้อม surgical neck ของกระดูกเส้นเนี้ย กระดูกอันนี้ humerus อันนี้คือ เลี้ยง deltoid ตรงนี้เห็นยัง axillary จิ้มออกมานี้ แล้วดูเส้นนะ musculocutaneous เนี่ย มันจิ้มเข้าไปแล้วมันเลี้ยงกล้ามเนื้อแขนด้านหน้า flexor group ตรงนี้สามมัด
เนี่ยเหรอ
เส้นนี้ไง เลี้ยงตรงนี้เพราะงั้นมันหายไปเลย เพราะมันอยู่ในนี้ มันเลี้ยงกล้ามเนื้อในนี้ แล้วมัน musculocutaneous มันจะให้ ปลายแขนงมัน terminal branch เป็นเส้นนี้เล็กๆเนี่ย
ปลาแขนงของ
นี่คือ lateral cutaneous nerve of forearm จริง
muscle
ๆ มันยาวถึงปลายแขน แต่ก็ทำไว้แค่นี้
Pectoral
cutaneous nerve of forearm
of
lateral cutaneous nerve of forearm
มันเป็นหาง
นี่ไง lateral cutaneous nerve of forearm นะคะ
คือเส้นเล็ก
อืมเส้นนี้
ที่เป็นหางหางออกมา
มันปลายแขนงของ musculocutaneous นะคะ ปลายแขนงของ musculocutaneous เส้นที่สามนะคะ ที่ครูจิ้มมานี้นะคะ ที่มันอ้อมนะคะ ทะลุไปด้านหลังคือทะลุ triceps นะ
Radial nerve
ตรงนี้ทะลุมานี่ทะลุ triceps มาด้านหลัง อันนี้คือ radial nerve มันจะวิ่งยาวเพราะมันเลี้ยงกล้ามเนื้อแขนด้านหลังทั้งหมด วิ่งยาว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 จนมานี่เลย เห็นยัง เส้นเดียวกันหมดอะ วิ่งมานี่นี่นี่เห็นยัง
เป็นกล้ามเนื้อแขนทั้งหมด
radial nerve เลี้ยงกล้ามเนื้อแขนด้านหลังทั้งหมด อ่า radial nerve เลี้ยงกล้ามเนื้อแขนด้านหลังทั้งหมด อ่า ต่อมา ทีนี้เราขาดอีกสองเส้นใช่ไหม นะคะ อันนี้ radial รู้จักแล้ว ถ้าอยู่ตรงกลางนี่เป๊ะ เป๊ะมานี่คือ median nerve ไม่เลี้ยงต้นแขนจะเลี้ยงปลายแขน นะคะ median nerve เลี้ยงปลายแขนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกเส้นหนึ่งที่มันอ้อมตรงข้อศอกมาแล้วมามามาโผล่ตรงนี้นั่นคือ ulnar nerve
เอาหน้า
นี่เห็นยัง
เอาหน้าเนอะตั้งแต่ตรงไหน
เลี้ยงกล้ามเนื้อ ด้านเนี้ย
มาจากอ้อมมาจากทางศอก
หนึ่งมัดขึ้นตรงนี้ ulnar nerve นะคะหนึ่งนิ้วครึ่งเห็นป่ะ นี่คือ ulnar nerve นะคะห้าเส้นครบแล้ว จบ
ครบแล้ว
Ulnar nerve median อันไหนนะ
A M R
A ปะ A
เออ
เออาร์
M A มองไม่เห็น
ใช่ M อยู่นี่แล้ว R เออ M เนี่ยก็ทะลุมานี่ได้ไปไปแขนงมาเส้นนี้
R A A M ได้เป็น lateral
อ่า
อันนี้ lateral
อันเนี้ย lateral
lateral
quarter of
forearm
อะไร
lateral อะไร
R
of forearm
forearm
forearm forearm
arm สิ arm สินี่ทะลุมานี่จำเพลงยังจำได้ท่ายังจำได้แล้วงั้นต้องจำได้ดิทะลุมานี่คือ radial เห็นป่ะนี่นี่นี่มันทะลุมันเลี้ยงแขน
Radial nerve
ที่ไม่เห็นนี่มันทะลุลึกเข้าไปมันเลี้ยงตรงนี้ไง
เลี้ยงกล้ามเนื้อแขน
มองไม่เห็น อืม
สามมัดอะไรนะ
อ่ะ ทีนี้ก็เหลืออีกสองเส้น median กับ ulnar จบแล้ว
Median ulnar
เออ
ไหน medial
นี่ medial นี่
Medial ตรงกลาง
ulnar medial ก็ตรงกลาง
median dian dian
Median
เออ
Median ตรงกลาง
ulna
เออ
Ulnar
ไปเขียนเดียวมาจะตู้
Median
อืม
แล้วอันนี้อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอะไรอะ
Median ulnar อันนี้เส้นสีเหลืองๆนี้
axillary
เนี่ยใช่
ทะลุ ทะลุข้างหลังไง
เดี๋ยวอาจารย์จะชี้
อยู่นี่
หกสิบแปดหรอ
ชี้แล้วให้ให้ตอบเหรอ
อะไร ใช่
ทะลุไปข้างหลังได้เลยนะคะ
ชี้แล้วให้ตอบ นี่ไงเห็นยัง
เรื่องเบาๆแบบ
axillary อยู่นี่ไงทะลุมานี่
ชี้ทั้งกลุ่มเลย
radial ทะลุมานี่เห็นยัง นิดได้ อันนี้ดีอันนี้มันมาใหม่มันยังไม่แตก
แล้วอันนี้อะมัดมัดอะไรมัสซิโค
แล้วชี้ทั้งห้องหรือชี้เป็นกลุ่มอะอาจารย์
มาตูโคโรคอส
ที่ทั้งห้อง